สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ประจำวันที่วันศุกร์นะ วันนี้เรามาคุยกันใหม่ ไลฟ์นี้สเปคเดิมอันเดิมเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วเราสตรีมไปด้วย ดังนั้นวันนี้ครับ มันคือการเล่นและสตรีมไปในเครื่องเดียวครับ
ครับ
กับ i5 1400F 1400F เจอกับ 7500F
อา
ที่จะยิงโดย X264 ทั้งคู่
เช่นกัน
ทั้งคู่ ดังนั้นวันนี้ไม่มีคำว่าร้อนหรือไม่ร้อนแล้วนะ เพราะว่าวันนี้
เออหมดแล้ว
sink มันคือตัวเดียวกัน
ครับ
มันจะเป็น2 4 XT Plus เหมือนกัน เมนบอร์ดของตัวนี้จะเป็นตัวเดิมก็คือ DDR4
ครับ B760M
B760 แต่ A620 ก็เป็น A DDR5
ครับ
นะครับตามลำดับสุดท้ายแล้วเราเปลี่ยนออนราคากัน การ์ดจอต่อให้เพิ่ม1,100 800 900 แม่งก็ยังต้องซื้ออยู่ดี
นะครับ
แล้วก็แรมวันเนี้ยนะครับถ้าเป็น i5 ก็คือ32 GB DDR4
ครับ
ถ้าเป็น AM5 ก็32 GB DDR5 ตามลำดับนั่นเองเหมือนกัน
แค่นั้นเลยนะครับ
Power Supply 650 600 วัตต์เหมือนกันนะครับโอเค
ครับผม
Storage ก็
1เทเหมือนกัน
วันนี้ ยืนที่1 TB เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับ 7500F ครับใส่ sink ไป
ครับผมบอร์ด A
นะครับไม่บอร์ด A บอร์ด A 5060 แรม32 DDR5 Storage 1 TB นี่คือไม่ต้องอัพอะไรแล้วนะ
อา แรม 32 เพิ่ม sink เข้าไปไง
26,000 ก็คือเพิ่ม sink เข้าไป
ใช่ครับ
ไม่แพงอยู่ดี
นะครับ ครับ
เสร็จปุ๊บ i5 นี่คือเหมือนเดิม
อืม
นะครับ ก็คือพูดง่ายคือวันนี้ i5 ถูกกว่า 1,090 บาท
อา
อันนี้มีแชทนะ
ครับ
ก็คือ stream อยู่จริง ๆ
ใช่
นะครับนะครับ
โอเค
setting
เหมือนกันเลย
stream อยู่ทั้งคู่
ครับผม
ของผมเหมือนกันคือ X264 bitrate 6,000 very fast
อืม อา
โอเค ฝั่งขวา Intel
14 400F เหมือนกันครับ
14 400F
X264
X264
6,000
6,000 very fast เหมือนกัน
Very fast เหมือนกัน เหมือนกันเลย
เกมแรก Forza Horizon 5 ครับ
มา นะครับ
Full HD Full HD Extreme โอ้โห
นี่ นี่
โดน Intel นะครับ
เห็นเปล่า
โดน Intel ครับ
stream ลื่นทั้งคู่นะ ไปดูได้นะครับ
stream เลื่อนทั้งคู่อยู่แล้ว แต่นี่คือเล่นบวก
อืม
stream ไปด้วยทั้งคู่
ใช่
กลับมาปุ๊บเป็น 103 เฟรมกับ
กับ เฮ้ย
104 อุ๊ยเฉียดเฉียด
เออ
เข้ามาต่อ
มา Red Dead ดีกว่า
ไปนะ
เป๊ะครับเรามันไม่รี
go นะ โอเค มันไม่รี แต่ว่า stream ได้ทั้งคู่นะ
เนี่ย stream ทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีเกมที่ stream ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับได้ไปทีละเกมทีละเกมครับผม
เดี๋ยว ทีละเกมทีละเกมทีละเกม
ไปทีละเกมเนาะ
คือผมจะบอกว่า 14 400F กับ Ryzen 5 700F เนี่ย ผมมองว่าแม่งตามชอบว่ะ
ใช่ตามชอบ
ตามชอบจริง ๆ นะ 7500F แรงกว่านะ
1 เฟรม
แต่มัน variant ว่ะ
ใช่
PUBG ครับ
Full HD Very Low หมด เหมือนกันแหละ
ไม่ไม่ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เพราะว่านี่คือ Full HD Very Low โดน AMD อยู่แล้วคิว
อ๋อ
นี่คือ Full HD Very Low โดน AMD ครับ
เห็นเปล่า
คืออันเนี้ยเป็นแนว Competitive Full HD นะ
อืม
คือ
อยู่แล้วนะ
อยู่แล้วครับ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับ
<chuckles> ครับ
อันเนี้ย PUBG เนี่ย โดน AMD นะครับ
ครับ ครับผม
164 170 ครับ
มา Valo Valo Valo
โหคิวกูโดนเหมือนกันนะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผม400 300 frame rate ไม่ร่วงเลยครับ
เฮ้ยไม่เฮ้ยหลักสี่หลักห้าเห็นปะ
ใช่ครับ
หลักสี่หลักห้าตรงนี้เห็นปะมา
อืม
หลักสี่หลักห้าได้อยู่นะ
ชัวร์เล็ก
ขอคิวครับของคิวครับวาโลครับของคิวครับ
ๆสามกลางกลาง
ว้ายตายแล้วโอ้โหจานโอ้ยโอ้
กลาง
สามกลาง
ครับ
Full HD on X2 ทุกอย่างไว้ที่ไฮหมดเลยนะ
ทุกอย่างไปเรียกให้หมดเลยครับ
ตัวนี้หัวส้มเนี่ย
ตอนนี้
คือไม่ต้องเดินไปไหนหรอกยืนอยู่นี่แหละคนแม่งเยอะ
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
โอ้
โอ้ยอุ้ยแต่ว่าแดงแรงกว่านิดนึงปะ
ผมไม่รู้นะ
หุ้ยแดงแรงกว่าครับคิวเอ้ยคิวมาหันหน้าเดียวกับพี่เปาสิ
นิดนึงอะ แดงแรงกว่า
เหนื่อยใจเว้ยเฮ้ยแยกไม่ออก
อืม <laughs> ก็จริงอ่ะ2-3 เฟรมเองนะครับ เออ นี่
เราคงไม่ได้วิ่งอะไรเยอะนะคุณคิวเนาะ
ครับตรงนี้ก็คนเยอะแล้วอ่ะ
เรา stream อยู่นะ Delta Force ไหวไหม
ก็เลยดึงออกไปไว้กราฟิกเป็น Full HD นะครับ
โอเค Full HD Full HD Ultimate
ครับ แล้วก็ข้างล่าง
DL
balance
Balance อ๋อมี DL frame gen ปกติ
ครับ
192 200
ครับผม โอ้ย โอเค
มึงอยู่กับกูดิมึงมาอยู่กูดิคิว
อยู่ข้างๆเลย ไปไปไป
แป๊บนึงนะ Intel ชนะได้ก็แล้วแต่ว่ะอันนี้สูสีว่ะ
แต่ผมมีกึกกักตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นที่เกมเป็นที่เกมเป็นที่เกม
อ๋อ งั้นโดยรวมก็คือ Intel นะ
Intel ได้เปรียบแต่ว่า
Intel
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณคิว
ครับ
แบบนี้ทุกคนเข้าใจแต่ว่าถ้าเอาแบบที่ทุกคนเล่นน่ะทุกคนบอกว่าปรับ medium แล้วกันผมปรับ medium ก่อนนะปิด frame gen พลังดิบอันนี้คือ medium แล้วก็พลังดิบนะครับ
ครับ
110อันนี้คือ medium พลังดิบนะครับอันนี้คือ medium พลังดิบนะครับ
ครับผม
medium พลังดิบแดงชนะแล้วเยอะนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูตาย
มันดูแดงแดงมันดีกว่านะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาออกไงนี่เฮ้ย
อันนี้ <laughs> เอาพี่เปาหาย
อยู่นี่มึงลงมานี่สิ โอ้ยเพื่อน มันไม่นิ่งหรอกเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นที่เกมด้วยนะครับ
แต่พอเล่นจริงๆเอาดูตอนเล่นจริงๆแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่เอาเราต่างคนต่างเล่นดูไหมล่ะ
ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละ
หากันไม่เจอนี่แหละ
ยากเหลือเกิน
เฮ้ย ตายโอ้ยยิงระหว่าง stream โย้ยเอกจอกไม่ไหวกูสักตัว ขอโทษครับตายครับเอาไรวอลไหม
ไรว่าครับ
ง่ายดี Full HD DL balance frame gen
พอดีเดี๋ยว balance frame gen กี่
ultra
x 2 x ก่อน ครับผมไปฮะ
เฮ้ยพอๆกัน
พอๆกันพอๆกันหันไปทางเดียวกันไง
พอๆกันพอๆกัน
ก็
เอ้ยชนะนะ
แต่เหมือนแดงกันดีกว่านะ
แดงดีกว่านะ เฮ้ยไม่รู้เว้ย
อ้าวตายเร็วจังอะโอเค
คิวมาสิงพี่ดิ นี่ไง อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
ดีกว่าดีกว่าแดงดีกว่า
แดงดีกว่านะอันนั้นคือกำไร
ไอ คิวพลังดิบดิ
ครับ เออเรายังไม่ลอง
พลังดิบ
4x เลย
แป๊บนึงดิ
<laughs> มีอีกครับ
รีบเทสดิ
พลังดิบ
เนี่ยเดี๋ยว ไม่เท่ากันวะ
เท่ากันครับ
ใช่
ก็ไปทางแดงนะ
ไปทางแดงวันนี้
ถ้าส่วนใหญ่ อืม
ลั่นเอาลั่นแบบ 4x เลยไหม
มา
โชว์หน่อยทิวถ้าคุณอยากได้สเปคนี้ DL Balance Frame Gen 4x ถ้าคุณอยากได้สเปคนี้แล้วเล่น
ครับ
Marvel Rivals ขนาด 300 เฟรมเหมือน Valorant นะครับ โอ้โห สเปคนี้ครับ อุ้ย
สเปคนี้ราคานี้ครับ
IQ กูแรงกว่าเยอะเลยเหรอ
พอมาเป็น 4X แล้วฉีกแฮะเออ
โอ้ยฉีก คือยิ่งเฟรมสูงยิ่งฉีกครับ
ครับ CPU เลยนะ
อันนี้เหมือนกับไอ้นี่เลยอะคิว เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับแบบ 500 Ti กับ 500 ปกติเลยอะแรงกว่าเยอะเลยนะเนี่ย
ประมาณนั้นครับผมอุ้ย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 
โอ้ยแรงนะเนี่ย เฮ้ยคุณดู มึงขึ้นมาดิ
เอ๊ะสรุปยังไงอ่ะแต่ผมอยู่เนี่ยข้างๆกันเลย
อ่ะดิ
นี่
แข็งเอ้ย ดิเอ้ย
อ่ะสรุปพอๆกันนะครับ
ก็
พอๆกันไม่ว่าจะปรับอะไร
เวลาจังหวะเดียวกันก็พอๆกันอะเออเอากันไม่ลง
ใช่
แต่สูงทั้งคู่นะ
สูงทั้งคู่ครับ
เปิด multi frame gen เนี่ย
อืม
อ่ะ Black Myth เนี่ยอาจจะยังไม่ต่าง Full HD ครับ เอา 2x ไหม
ปรับสุด
DL 2x Ray Very High ภาพ
อืม
Cinematic นะครับ
ครับ
ปรับสุดครับลองดูฮะ
ไป
เหมือนมันเท่าๆกันหมดเลยว่าคิว
เหมือนเดิมครับเน้นการ์ดจออย่างเดียวเลยเกมนี้ ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ
ไม่ได้แปลกอะไร
อืม
เหมือน Intel ดีกว่าปะไม่
มันคนละที่ครับ
คนละที่กันนะ
ตรงนั้น 115
นะครับ แต่ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลแล้วกันนะ ต่อไปเกมอะไรนะ
Cyberpunk
Cyberpunk ได้ครับ
แล้วก็ Doom อ่ะ Full HD ครับ Cyberpunk
Full HD ครับ DL Balance
balance ปรับสุดเปิดผ่าน
เอา 2x ก่อนไหม
อ๋อตัวเองก่อนได้ครับ
อุ้ย
นี่ลิงก์ไงนะครับ
อุ้ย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  แดงแรงกว่า
เออเว้ย
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ
ครับ
วิ่งไปดิ วิ่งตามพี่เปาหน่อยอยู่น้อง มึงมีรถหรือเปล่า
เออผมมีรถเต็มเลยอ่ะ
เออ ผมไม่มีรถอะเกี่ยวปะช่างมันเถอะเนาะนิดหน่อยอุ้ยแดงแรงกว่าครับ
เออ
อุ้ยไม่นับหรอก
พอๆกันเลย
แต่มันพอยคือมัน stream อยู่ได้ไง
ใช่อันนี้คือ4 4ก็นู่น โอเค
มาละ
พอๆกันแหละ
พอๆกัน พอๆกัน
ครับ
พี่เปาจะสรุปอีกครับว่าอะไร ผมอาจจะไม่สรุปนะคิว เพราะมันพอๆกันหมดเลยมันเทียบไม่ได้
<laughs> มันเท่ากับเมื่อวานอะ ใช่ครับ
ใช่
ดูดิ
อะไร
อ่ะดูก่อน
2x
เรีย balance 2x ปรับ Ultra Nightmare นะครับปรับสุดคือหลังจากนี้มันจะเท่ากันหมดเลยเพราะเกมหลังจากนี้ก็เน้นการ์ดจออย่างเดียวนะครับเหมือนเดิม
นะครับ
เหมือนเมื่อวานแหละนะครับ แต่
เนี่ยแต่ 4x โอเคนะ
ครับ
น้องๆกัน
ก็คือต้องตัดสินใจไว้เนิ่นๆถูกไหม โอเค
ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยคิด
เออ
ตอนนี้กูดู The Dark Age ก่อนดีกว่า
<laughs> อันนี้พอๆกัน
ตอนนี้กูเข้าก่อนละ เข้าเกม
พอกันเห็นไหมนะครับ
พอๆกันครับ แต่สูงอยู่ดีนะครับ
อีกสักเกมก็ได้สไปเดอร์แมนไป <laughs> เอ
Full HD DL Balance Frame Gen 1x ก่อนก็ได้
อ อ่ะปิดเลแล้วก็ปรับสุดอ่ะสไปเดอร์แมน
ปิดเรนะ เฮ้ย ผลแรง AMD เอ้ย คนละด่านปะวะ
ใช่ครับโมรดัตมีส่วน
เอาไว้ ผมว่าพอๆกัน ผมว่าไว้
ใช่แต่ stream ได้ดีทั้งคู่ก็พอนะครับ
ใช่ผมว่าเอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าครับ ประมาณนี้คงไม่ต้องดูผล test อะไรกันหรอก
มันเท่าเดิม
มันเท่ากันนะครับก็สุดท้ายก็ลองดูแล้วกันนะครับ
ครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ